สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสามตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักสิบล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวกแปดมีตัวเด่นสองตัวนะครับสูตรที่สอง หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับบวกหลักพันบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกสี่คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งสิบบนนะครับสูตรที่สามหลักแสนบวกหลักพันนะครับบวกสิบบนสี่ครั้ง บวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่นะครับก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวกสอง อามาดู ย้อนหลังนะครับ สูตรแรกได้แปดหกสูตรที่สองได้เลขหกสูตรที่สามได้สามห้านำทั้งสามสูตรมาจับคู่กันนะได้แปดหกสาม แปดหกห้า หกหกสามแล้วก็หกหกห้ามีสี่ชุดเท่านั้นนะครับเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับ งวดนี้ออกแปดหกห้านะครับ เข้าใน ชุดที่สอง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ หลักร้อยสามหนึ่งหลักสิบเลขห้าหลักหน่วยหกแปด จับคู่กันได้สามห้าหก สามห้าแปด หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปด งวดนี้นะครับสามตัวรางวัลที่หนึ่งมันออกสามห้าหก เข้าในชุดที่หนึ่งนะครับ ก็ถูก งวดถัดมานะครับ หลักร้อยหกสี่นะครับหลักสิบเลขสี่ หลักหน่วยสี่หกนะครับ จับคู่ได้หกสี่สี่ หกสี่หก สี่สี่สี่แล้วก็สี่สี่หก งวดนี้ออกหกสี่หกนะครับ หกสี่หก เข้าในชุดที่สองนะครับก็ถูก งวดถัดมานะครับหลักร้อยเก้าเจ็ดหลักสิบเลขเจ็ดหลักหน่วยเจ็ดแปด จับคู่ได้เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับออกเก้าเจ็ดแปดนะครับงวดนี้ เข้าในชุดที่หนึ่ง ก็ถูกนะครับ เอางวดถัดมานะครับ หลักร้อยคำนวณได้แปดหกหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยหกแปด จับคู่ได้แปดเก้าหก แปดเก้าแปด หกเก้าหก หกเก้าแปดนะครับงวดนี้ สามตัวมันออกหกเก้าหกนะครับ เข้าในชุดที่สาม ก็ถูก มาดูงวดถัดมานะครับหลักร้อยคำนวณได้แปดศูนย์หลักสิบได้เลขเก้าหลักหน่วยได้หกแปด จับคู่ได้ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าแปด แปดเก้าหก แปดเก้าแปด งวดนี้นะครับสามตัวรางวัลที่หนึ่งมันออกแปดเก้าแปด เข้าในชุดที่สี่ นะครับก็ถูกต้อง มาดูงวดล่าสุดนะครับ หลักร้อยบนคำนวณได้สามหนึ่งหลักสิบได้เลขสี่ หลักหน่วยคำนวณได้ห้าเจ็ดนะครับจับคู่ได้หนึ่งได้สามสี่ห้า สามสี่เจ็ด หนึ่งสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด อ่าสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับออกหนึ่งสี่ห้านะครับ เข้าในชุดที่สาม นะครับเข้าในชุดที่สามก็ ถูกต้องนะครับ อ่าคราวนี้มาดูแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมนะครับว่าทั้งสามสูตรคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับหลักสิบล่างคือเลขสาม บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสองสามหก บวกร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งก็สองสามหก บวกสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด และบวกร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสองบวกสองได้สี่ สูตรอ่าไม่มีเลขคงที่นะครับเท่ากับ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้านะครับมาบวกอีกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร มัน บวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ หนึ่งเก้า หลักร้อยบนในสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งเก้านะครับมาดูสูตรที่สองหลักสิบ ใช้หลักแสนเลขสี่ บวกหลักหมื่นสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักพันเลขแปด บวกสิบบนเลขสี่ บวกสิบล่างเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสอง แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสามเก้ายี่สิบเจ็ด บวกสี่ บวกสี่คงที่เท่ากับ สี่บวกสิบก็ได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปดได้สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาบวกอีกเจ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกยี่สิบเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกสี่ เจ็ดสิบหก สูตรที่สองได้ตัวเดียวนะครับได้เลขหก มาดูสูตรที่สามในหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักแสนเลขสี่ บวกหลักพันเลขแปด บวกสิบบนสี่ครั้งสี่สี่ สิบหกบวกหลักสิบล่างเลขสาม บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง สามหกสิบแปด บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง เลขสองแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม สูตรบวกสี่นะครับสูตรนี้ บวกสี่คงที่ เท่ากับ สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับสิบสองมาบวกอีกสิบหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามได้สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดบวกแปดได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกอีกสิบสี่เก้า สี่สิบเก้า มาบวกอีกสี่ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม มาบวกอีกสองเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบห้า มาบวกอีกสามเป็นห้าสิบแปด ห้าสิบแปด มาบวกอีกสี่ ห้าสิบแปดบวกสี่หก หกสิบสอง ได้เลขสองเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร สูตรจะบวกสองนะครับสองบวกสองได้สี่ ได้สองสี่ ดังนั้นก็จะได้ตัวเลข ครบทั้งสองทั้งสามสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะนำมาจับคู่กันนะครับหนึ่ง หกสองนะครับ หนึ่งหกสี่ เก้าหกสองนะครับ เก้าหกสองแล้วก็ตัวสุดท้ายเก้าหกสี่ อ่ะตัวเลขสวยมากนะครับ มีอยู่สี่ชุดเท่านั้นนะครับใครชอบสูตรนี้ ก็ลองนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดเอาไว้นะครับถ้า เกิดว่าทั้งสามสูตรมันเข้าท่านผู้ชมถูกแน่นอนนะครับแต่แต่ไม่รู้จะเป็นชุดไหนนะครับหนึ่งหกสองก็สวยหนึ่งหกสี่ก็สวยนะครับเก้าหกสองก็สวยนะครับเก้าหกสี่ก็สวยเช่นกันดังนั้น สวยทั้งสี่ชุดนะครับ อยู่ที่ใครชอบชุดไหนตัดสินใจเอาเลยนะครับหรือจะเอาทั้งหมดสี่ชุดก็ได้นะครับ แต่นะครับคำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะตัวเลขมันจะออกตัวไหนในวันที่หนึ่งนี้ก็ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับสูตรคำนวณมันก็มีหลายสูตรดังนั้นมันจะมีสูตรที่เข้ากับไม่เข้าปะปนกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าเหมือนที่คำนวณให้ดูหรือเปล่านะครับ ผมว่าตัวเลขน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะลงสูตรให้ต่อนะครับเดี๋ยวต้องดูว่า จะไปสองตัวล่างหรือจะไปแต้มรวมดีนะครับหรือจะไปสูตรวิ่งบนมันมีอีกหลายสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ